ไทย เงินไหว้บังลาพนมอายพาดึงต้นจะสาวเราใจ จากมื้อนั้นละขึ้นฮอดบ่บายแต่ฝันขึ้นฮอดหนุ่มไทยยังเนียนใจอายสิลืมสาวลาว ลมบอยบอยยืนใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโขงคดโค้งไหลลงยาวๆย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบ่ฮักสาวลาวเหลียวไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองสาวลาวบ่าวไทยน้ำโขงนี่สิมาขวางใจก็แสดงละเพียงเรากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา ลมวอยวอยยืนใจลอยขึ้นฮอดผู้บ่าวเบิ่งลำโขงคดโค้งไหลลงยาวๆย่านคือหัวใจผู้บ่าวย่านคือหัวใจผู้บ่าวบ่ฮักสาวลาวเหลียวไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองคงมีงานดองสาวลาวบ่าวไทยน้ำโขงนี่สิมาขวางใจก็แสดงละเพียงเรากับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮา ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงสวดๆหน่อยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เป็นลำดับของการแสดง cover dance ของโรงเรียนกุดบากพัฒนาศึกษา ชมรม To be Number One ขอเชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ